ยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่อง YouTube ของผม Axis Auto วันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับ สิบ รถหรูรุ่นใหม่ ที่กำลังจะเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบหก ที่บอกเลยว่าหรูหรา และทรงพลังแบบที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อนอย่าลืมดูวิดีโอนี้ให้จบเพราะคันท้ายๆที่จะเฉลยนั้นบอกเลยว่าเป็นรถ เอส ยู วี หรูที่ทั้งแรงทั้งล้ำ และหรูหรามากที่สุด เตรียมตัวให้พร้อมแฟนๆสาย เอส ยู วี ทั้งหลาย เพราะ Toyota กำลังจะสร้างแรงสั่นสะเทือนให้กับวงการออฟโรดอีกครั้ง ขอแนะนำ Toyota Mini Land Cruiser สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุด รถ เอส ยู วี ขนาดกระทัดรัด ที่แข็งแกร่ง พร้อมลุยทุกเส้นทางแต่ก็หรูหราพอสำหรับการขับขี่ ในชีวิตประจำวันในเมืองนี่ ไม่ใช่แค่ เอส ยู วี ธรรมดาแต่มันคือ Land Cruiser เวอร์ชันย่อส่วนที่อัดแน่นไปด้วย ดี เอ็น เอ ระดับตำนานของ Toyota ลองจินตนาการถึงความแกร่งของ Land Cruiser ตัวใหญ่ แต่ถูกย่อให้เล็กลงและจับต้องได้ง่ายขึ้นและนี่แหละคือสิ่งที่รถคันนี้มอบให้ ดีไซน์ภายนอกมาในสไตล์บึกบึนกล่องเหลี่ยม พร้อมเส้นสายที่เต็มไปด้วยความดุดันกลิ่นอายย้อนยุคที่บ่งบอกถึงจิตวิญญาณแห่งการผจญภัย ด้านหน้าโดดเด่นด้วยไฟหน้าเลดทรงกลมแบบซิกเนเจอร์ และกระจังหน้าทรงเหลี่ยม ที่ได้รับแรงบันดาลใจจาก เอฟ เจ สี่สิบ Classic แต่ถูกตีความใหม่ ให้เข้ากับยุคสมัยภายในห้องโดยสารออกแบบมาเพื่อผสานความสบาย และความทนทานเข้มข้น ด้วยเทคโนโลยีทันสมัย ทั้งหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ระบบความปลอดภัยล่าสุดของ Toyota และวัสดุที่ทนต่อการลุยเส้นทางโหดๆได้อย่างมั่นใจ ด้านขุมพลังโตโยต้าคาดว่าจะใส่เครื่องยนต์ไฮบริดมาให้เพื่อผสมผสาน ทั้งสมรรถนะ และความประหยัดน้ำมันให้คุณไปได้ไกลขึ้นปีนได้สูงขึ้น และผจญภัยได้นานขึ้น โดยไม่ต้องกังวลเรื่องระยะทางและที่สำคัญคือราคาคาดการณ์อาจจะต่ำกว่า หนึ่งจุดสอง ล้านบาททำให้มันกลายเป็นหนึ่งใน เอส ยู วี สายออฟโรดที่คุ้มค่าและเข้าถึงได้ง่ายที่สุด ในตลาดไม่ว่าคุณจะเป็นสายลุยตัวจริง หรือแค่อยากสัมผัส ดี เอ็น เอ ตำนานออฟโรดของ Toyota Mini Land Cruiser ก็พร้อมตอบโจทย์คุณทุกด้าน แล้วคุณคิดว่า Toyota Mini Land Cruiser สองพันยี่สิบหก จะเป็น เอส ยู วี ที่ทำให้การผจญภัย กลับมาใกล้ตัวมากขึ้นจริงหรือไม่ อยู่กับเราต่อเพราะเราจะพาคุณไปเจาะลึก ทั้งดีไซน์ สมรรถนะ และทุกสิ่งที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับ เอส ยู วี ที่น่าตื่นเต้นที่สุด จาก Toyota คันนี้ ขอแนะนำ Toyota Century สองพันยี่สิบห้า เรือธงสุดหรูของ Toyota ที่พร้อมจะนิยามใหม่ว่า การเดินทางอย่างมีสไตล์หมายถึงอะไรตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา Century ถือเป็นสัญลักษณ์แห่งศักดิ์ศรีสูงสุด ในญี่ปุ่น ถูกเปรียบเทียบกับรถระดับตำนานอย่าง ROLLS ROYCE และ Bentley และในวันนี้มันก้าวออกสู่เวทีโลกด้วยดีไซน์ใหม่ ที่ได้รับแรงบันดาลใจจาก เอส ยู วี ผสานความสง่างามพละกำลัง และนวัตกรรมอย่างลงตัวภายนอกโดดเด่น ด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ไฟเลดดีไซน์หรู และเส้นสายที่แข็งแกร่ง สง่างามราวกับเป็นผู้นำทุกสายตาเมื่อก้าวเข้ามาภายในคุณจะสัมผัสโอ โลกแห่งความหรูหราที่แท้จริงรายละเอียดทุกอย่างถูกออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบาย และความประณีตสูงสุด ทั้งเบาะเอนนอนสุดหรูวัสดุหนังและไม้คุณภาพพรีเมียม และเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ทำให้ทุกการเดินทางรู้สึกเหมือนนั่งชั้น First Class ด้านขุมพลังโตโยต้าได้ติดตั้งระบบไฮบริดที่สามารถขับขี่ด้วยไฟฟ้าแบบเงียบๆในเมือง และมอบพลังที่นุ่มนวลทรงพลังเมื่อ อยู่บนทางหลวงแต่นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของความเร็วหรือความประหยัดเท่านั้นแต่มันคือ ตัวตน คือการประกาศถึงความยิ่งใหญ่ในทุกครั้งที่คุณมาถึง จุดเด่นอีกอย่างคือการผลิตที่จะยังคงมีจำนวนจำกัด และราคาที่วางตัวไว้ ในระดับ ultra premium Century สองพันยี่สิบห้า จึงไม่ใช่รถสำหรับทุกคนแต่สำหรับคนที่ต้องการที่สุดของที่สุด นี่คือความสมบูรณ์แบบที่แท้จริงแล้ว นี่จะเป็นก้าวสำคัญที่โตโยต้าพร้อมท้าชนโลกของรถ ultra luxury ทั้ง เอส ยู วี และซีดานหรือไม่ อยู่กับเราต่อไป เพราะเราจะพาคุณไปเจาะลึกถึงดีไซน์ สมรรถนะ และทุกสิ่ง ที่ทำให้ Toyota Century สองพันยี่สิบห้า กลายเป็นหนึ่งในรถหรูที่น่าจับตามองที่สุดของปีนี้ Number สาม แข็งแกร่งทรงพลังและหยุดไม่อยู่ Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุด กำลังจะมาปฏิวัติความหมายของกระบะอย่างแท้จริง ด้วยดีไซน์ที่เฉียบคมบึกบึนกระจังหน้าใหม่ ที่ดุดันไฟหน้าเลดดีไซน์โฉบเฉี่ยว และเส้นสายตัวถังที่ลู่ลมสะกดทุกสายตา Hilux Travo ไม่ได้แค่ปรากฏตัวแต่มันคือการประกาศความยิ่งใหญ่ทุกครั้งที่ขับผ่าน ก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารแล้ว คุณจะได้พบกับการผสมผสานระหว่างความแกร่ง และความหรูหราเบาะหนังคุณภาพสูงหน้าจอแสดงผลดิจิทัล เต็มรูปแบบจออินโฟเทนขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้อย่างไร้รอยต่อพร้อมระบบชาร์จไร้สาย และแดชบอร์ดดีไซน์ใหม่ ที่มอบทั้งความสะดวกสบายและการควบคุมที่สมบูรณ์แบบ แต่ความเร้าใจที่แท้จริงเริ่มต้นขึ้น เมื่อถนนสิ้นสุดลง Hilux Travo สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเทคโนโลยีออฟโรดขั้นสูงจากโตโยต้าระบบกันสะเทือนที่พัฒนาใหม่ ระบบขับเคลื่อน สี่ เอ็กซ์ สี่ ที่ทรงพลังควบคุมความเร็วลงทางชัน และโหมดการขับขี่บนภูมิประเทศต่างๆ ที่พร้อมพาคุณพิชิตทั้งภูเขาทะเลทราย และทุกเส้นทางสุดท้าทาย ใต้ฝากระโปรงมาพร้อมขุมพลังดีเซลเทอร์โบชาร์จใหม่ ที่มอบแรงบิดมหาศาลสำหรับการลากจูง และบรรทุกแต่ยังคงประหยัดน้ำมันสำหรับการเดินทางไกลอย่างน่าทึ่งและเมื่อคุณโลดแล่นบนทางหลวง Hilux Travo จะทำให้คุณแทบลืมไปว่านี่คือกระบะเพราะการขับขี่ที่นุ่มนวลมั่นคง และเงียบกริบ โตโยต้าจัดเต็มด้วยเทคโนโลยีความปลอดภัย อัจฉริยะรุ่นใหม่ ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแปรผันระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถการเตือนจุดบอดกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และ Toyota Safety Sense Version Upgrade ที่มอบความมั่นใจให้คุณในทุกเส้นทาง นี่ไม่ใช่แค่รถกระบะแต่มันคืออิสระพลังและการผจญภัย ในรูปแบบที่เหนือกว่า Toyota Hilux Trevo สองพันยี่สิบหก แข็งแกร่งฉลาดและดุดันกว่าที่เคยคุณพร้อมหรือยังที่จะสัมผัสอาณาแข่งกระบะ จับตาไว้ให้ดีเพราะเรากำลังจะพาคุณไปเจาะลึกทุกรายละเอียดของสุดยอดเครื่องจักรแห่งปี สองพันยี่สิบหก คันนี้ Honda Civic สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ หมดจดได้เปิดตัวแล้ว และพร้อมจะยกระดับมาตรฐานใหม่ของรถคอมแพคด้วยการผสมผสานสไตล์ที่โฉบเฉี่ยว เทคโนโลยีอัจฉริยะ และสมรรถนะที่ตอบโจทย์การใช้งานประจำวันในแพ็กเกจที่ยากจะปฏิเสธ Honda ได้นำทุกสิ่งที่ผู้คนรักใน Civic ไม่ว่าจะเป็นความทนทานความประหยัดและความสนุกในการขับขี่ มาพัฒนาให้เหนือชั้นขึ้นไปอีกด้วยดีไซน์ใหม่ ที่สปอร์ตและโฉบเฉี่ยวสะกดทุกสายตาด้านหน้าโดดเด่น ด้วยกระจังหน้าที่คมชัดไฟหน้าเลดดีไซน์บางเฉียบ และท่าทางที่แฝงความมั่นใจ พร้อมออกสู่ท้องถนนภายในห้องโดยสารให้ความ รู้สึกหรูหรากว่าที่เคยด้วยวัสดุคุณภาพสูงหน้าจอดิจิทัลขนาดใหญ่ การเชื่อมต่อไร้สาย และระบบความปลอดภัยล่าสุดของ Honda ที่ช่วยให้คุณมั่นใจทั้งในการขับขี่ในเมือง หรือเดินทางไกลบนทางหลวง และนี่คือไฮไลท์สำคัญ ขุมพลังของ Civic สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะมีหลายตัวเลือกทั้งแบบไฮบริดประหยัดน้ำมัน ที่ผสมผสานทั้งพละกำลังและความคุ้มค่ารวมถึงเครื่องยนต์เทอร์โบสำหรับคนรักความแรงที่มอบอารมณ์การขับขี่แบบที่แฟนๆ Civic คุ้นเคยการขับนุ่มนวลขึ้นการควบคุมแม่นยำขึ้น และเทคโนโลยีฉลาดขึ้นทำให้รุ่นนี้เป็นหนึ่งใน Civic ที่สมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่เคยมีมาและที่สำคัญ Honda ยังคงวางราคาให้อยู่ในระดับที่เอื้อมถึงได้ทำให้คุณได้ทั้งดีไซน์ ล้ำสมัยฟีเจอร์ล้ำค่าและความน่าเชื่อถือที่พิสูจน์แล้ว โดยไม่ต้องจ่ายแพงเกินไปแล้วคุณล่ะคิดว่า Honda Civic สองพันยี่สิบหก คือสมดุลที่ลงตัวระหว่างสไตล์ เทคโนโลยี และสมรรถนะสำหรับคนรุ่นใหม่ หรือไม่อยู่กับเราต่อไป เพราะเราจะพาคุณไปเจาะลึกทุกสิ่งที่ทำให้ Civic รุ่นนี้กลายเป็นหนึ่งในรถที่น่าตื่นเต้นที่สุดแห่งปี Mercedes-Benz E-Class สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ หมดจดได้เปิดตัวแล้ว และพร้อมที่จะนิยามความหรูหรา เทคโนโลยี และสมรรถนะใหม่ ในเซกเมนต์รถซีดานระดับผู้บริหาร Mercedes ได้นำทุกสิ่งที่ทำให้ E-Class เป็นมาตรฐานด้านความสะดวกสบายดีไซน์ และการขับขี่ที่โดดเด่น มาพัฒนาให้เหนือชั้นยิ่งขึ้นด้วยดีไซน์ทันสมัยหรูหรา และสง่างามที่ดึงดูดทุกสายตา เมื่ออยู่บนถนนภายนอกดูเพรียวสง่างาม และปราดเปรียว พร้อมกระจังหน้าที่โดดเด่นไฟหน้าเลดดีไซน์ล้ำอนาคต และเส้นสายที่ไหลลื่นถ่ายทอดพลังและความสง่างามพร้อมกันเมื่อก้าวเข้ามาภายในคุณ จะถูกโอบล้อมด้วยห้องโดยสารที่สร้างขึ้น เพื่อความสบายสูงสุด และความสะดวกสบายล้ำสมัย ด้วยวัสดุคุณภาพสูงระบบไฟบรรยากาศที่หรูหราห้องควบคุมดิจิทัล ตอบสนองไวสุด และระบบ Infotainment เอ บี ยู รุ่นล่าสุด พร้อม เอ ไอ ที่ช่วยให้การขับขี่ทุกครั้งเป็นเรื่องง่ายด้านขุมพลัง E-Class สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ที่ทรงพลังและประหยัดเชื้อเพลิง รวมถึงตัวเลือกแบบไฟฟ้าที่ผสมผสานสมรรถนะกับความยั่งยืนระบบช่วงล่าง และการควบคุม ได้รับการปรับแต่ง เพื่อให้การขับขี่นุ่มนวลมั่นใจในทุกสถานการณ์ ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ และฟีเจอร์ความปลอดภัย อัจฉริยะช่วยให้คุณมั่นใจทุกการเดินทางทำให้ทุกการขับขี่ ไม่เพียงแค่หรูหราแต่ปลอดภัยสูงสุดแม้จะเต็มไปด้วยเทคโนโลยี และความหรูหราแต่ Mercedes ยังคงรักษาลักษณะของ E-Class ในฐานะซีดานที่เน้นผู้ขับขี่ทำให้ผสานความตื่นเต้น และความสง่างามได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วนี่คือเหตุผลที่ Mercedes-Benz E-Class สองพันยี่สิบหก คือรถซีดานที่เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความภูมิฐาน สมรรถนะ และนวัตกรรมหรือไม่อยู่กับเราต่อเพราะเราจะพาคุณไปเจาะลึกทุกรายละเอียดที่ทำให้ E-Class รุ่นนี้เป็นหนึ่ง นางงอในรถหรูที่น่าจับตามองที่สุดแห่งปี Honda Control V สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ หมดจดได้เปิดตัวแล้ว และพร้อมยกระดับมาตรฐานของรถ เอส ยู วี ขนาดกระทัดรัด ด้วยการผสมผสานสไตล์เทคโนโลยี และความใช้งานได้จริงอย่างลงตัวที่ตอบโจทย์ทั้งคนเมือง และนักผจญภัย Honda ได้นำทุกสิ่งที่ผู้คนรักใน Control V ไม่ว่าจะเป็นความน่าเชื่อถือห้องโดยสารกว้างขวาง และสมรรถนะอเนกประสงค์มา พัฒนาให้เหนือชั้นขึ้นด้วยดีไซน์ที่เพรียวบางและทันสมัยโดดเด่น ทุกมุมมองด้านหน้า Control V มา พร้อมกระจังหน้าที่โดดเด่นไฟหน้าเลดคมชัด และฝากระโปรงที่ออกแบบ ให้ดูมั่นใจและสปอร์ตส่วนด้านข้างเส้นสายลื่นไหลตามหลัก กอกาศพลศาสตร์เพิ่มทั้งความสวยงาม และประสิทธิภาพเมื่อก้าวเข้ามาภายในคุณจะพบกับห้องโดยสารที่หรูหรา พร้อมวัสดุคุณภาพสูงหน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่ การเชื่อมต่อไร้สาย และชุดเทคโนโลยีความปลอดภัย และผู้ช่วยขับขี่ล่าสุดของ Honda ที่ทำให้ทุกการเดินทางสะดวก และมั่นใจด้านขุมพลัง Control V สองพันยี่สิบหก มาพร้อมตัวเลือกเครื่องยนต์ที่ทรงพลัง และประหยัดเชื้อเพลิงรวมถึงรุ่นไฮบริดที่ผสมผสานสมรรถนะกับความประหยัดน้ำมันอย่างลงตัว ระบบช่วงล่างและการควบคุมถูกปรับแต่ง เพื่อให้การขับขี่นุ่มนวลแต่ยังคงความสนุกสนานในการขับได้ ในทุกสถานการณ์ พร้อมด้วยพื้นที่เก็บของอัจฉริยะเบาะนั่งอเนกประสงค์ และฟีเจอร์เทคโนโลยีสุดล้ำทำให้ Control V รุ่นใหม่ ไม่ใช่แค่รถแต่คือเพื่อนร่วมชีวิตที่ปรับตัวตามความต้องการของคุณ และแม้จะมีอัปเกรดมากมาย Honda ก็ยังคงวางราคาที่เข้าถึง ได้ทำให้ผู้ขับขี่ได้รับการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างดีไซน์ ล้ำสมัยฟีเจอร์ทันสมัย และสมรรถนะที่เชื่อถือได้ โดยไม่ต้องเสียเงินเกินจำเป็นแล้วคุณล่ะคิดว่า Honda Control V สองพันยี่สิบหก คือ เอส ยู วี ขนาดกอ พัทักรัฐที่สมบูรณ์แบบสำหรับครอบครัวคนทำงาน และนักผจญภัย หรือไม่อยู่กับเราต่อไป เพราะเราจะพาคุณไปเจาะลึกทุกรายละเอียดที่ทำให้ Control V รุ่นนี้กลายเป็นหนึ่งใน เอส ยู วี ที่น่าตื่นเต้นที่สุดแห่งปี Toyota Mini Fortuner ปี สองพันยี่สิบห้า ใหม่หมดจดมาถึงแล้ว และคราวนี้มันได้นำความแข็งแกร่งระดับตำนานของ Toyota มาสู่รถ เอส ยู วี ที่มีขนาดกระทัดรัด และราคาที่เข้าถึงได้ง่ายกว่าออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ ทั้งการขับขี่ในเมือง และการผจญภัยนอกเส้นทาง โดยได้รับแรงบันดาลใจจาก Fortuner รุ่นใหญ่ Mini Fortuner คันนี้ยังคงเส้นสายที่บึกบึนหน้าตาที่ดุดัน กระจังหน้าขนาดใหญ่ไฟหน้าเลดที่คมชัด และรูปลักษณ์ทรงพลังที่พร้อมดึงดูดทุกสายตาในทันทีที่ปรากฏตัวภายในห้องโดยสารคุณจะได้พบกับความลงตัวระหว่างความสะดวกสบาย และความคุ้มค่ามาพร้อม อมเทคโนโลยีทันสมัยเช่นหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ การเชื่อมต่อไร้สาย และระบบความปลอดภัยล่าสุดของโตโยต้าที่ห่อหุ้ม ด้วยวัสดุที่ทนทานแต่ยังคงความหรูหราเพื่อรองรับทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวัน และการเดินทางท่องเที่ยวสุดสัปดาห์ใต้ฝากระโปรง Mini Fortuner คาดว่าจะมาพร้อมกับขุมพลังที่ทั้งประหยัดและทรงพลังรวมถึงตัวเลือกเครื่องยนต์ไฮบริดที่ผสมผสานสมรรถนะกับความประหยัดน้ำมันได้อย่างลงตัวให้คุณมั่นใจได้ ในทุกเส้นทางช่วงล่าง และแชสซีได้รับการปรับแต่งให้รองรับทางขรุขระได้อย่างมั่นคง ในขณะเดียวกันก็ยังให้การขับขี่ที่นุ่มนวลบนถนนไฮเวย์เหมาะกับผู้ขับทุกสไตล์ และที่สำคัญ โตโยต้ายังตั้งใจวางราคาของ Mini Fortuner ให้เข้าถึงได้ง่ายกว่าเดิมทำให้ ดี เอ็น เอ ความอึดถึกทนของ Fortuner กลายเป็นของทุกคนได้ไม่ยากรถคันนี้ไม่ใช่แค่ เอส ยู วี ทั่วไป แต่เป็นการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างการผจญภัยความคุ้มค่า และการใช้งานจริงในทุกวันแล้วคุณคิดว่า Toyota Mini Fortuner สองพันยี่สิบห้า จะเป็น เอส ยู วี Compact ที่มอบประสบการณ์ที่ดีที่สุดทั้งสองด้านให้กับผู้ขับได้จริงหรือไม่ อย่าเพิ่งไปไหน เพราะเรากำลังจะพาคุณไปเจาะลึกทุก รายละเอียดของหนึ่งในรถรุ่นใหม่ที่น่าตื่นเต้นที่สุดของ Toyota Honda Prelude สองพันยี่สิบหก ใหม่ล่าสุดกำลังกลับมาอีกครั้ง หลังการรอคอย อันยาวนานและครั้งนี้มาพร้อมโฉมใหม่ ในสไตล์คูเป้ไฮบริดที่ชาญฉลาดและโฉบเฉี่ยวผสมผสานจิตวิญญาณสปอร์ตในตำนานของ Honda เข้ากับนวัตกรรมล้ำสมัยอย่างลงตัวด้วยดีไซน์ตัวถังที่เพรียวต่ำหน้ารถที่ดุดันและไฟหน้าเลดคมกริบ Prelude ให้อารมณ์สะกดทุกสายตาและเตือนให้แฟนๆระลึกได้ทันทีว่าทำไมรถรุ่นนี้ถึงเป็นไอคอนสำหรับคนรักการขับขี่มาตลอด ภายในห้องโดยสารถูกออกแบบโดยเน้นผู้ขับเป็นศูนย์กลาง ให้บรรยากาศล้ำอนาคต แต่ยังคงความสะดวกสบาย ใช้วัสดุคุณภาพสูงหน้าจอ ดิจิทัลขนาดใหญ่ระบบเชื่อมต่อไร้สาย และเทคโนโลยีความปลอดภัยล่าสุดของ Honda ที่ช่วยให้ทุกการเดินทางสนุกเร้าใจ พร้อมความมั่นใจเต็มเปี่ยมใต้ฝากระโปรงคาดว่าจะมาพร้อมขุมพลังไฮบริดที่ผสมผสาน ทั้งประสิทธิภาพ และความประหยัดขับขี่ได้อย่างราบรื่นควบคุมแม่นยำ และยังคงถ่ายทอดความมันแบบสปอร์ตสไตล์ Honda ไว้อย่างครบถ้วนที่สำคัญที่สุดคือ Honda มีแผนจะวางจำหน่ายในราคาที่เข้าถึงได้ทำให้ Prelude กลายเป็นหนึ่งในคูเป้ไฮบริดที่คุ้มค่า และน่าสนใจที่สุด ในตลาดนี้ไม่ใช่แค่การหวนคืน แต่เป็นการตีความใหม่ของคูเป้สมัยใหม่ ที่ต้องทั้งสวยประหยัดและขับสนุกแล้ว คุณล่ะคิดว่า Honda Prelude สองพันยี่สิบหก จะเป็นการผสมผสานระหว่างแรงบันดาลใจจากอดีต และนวัตกรรมแห่งอนาคตได้ลงตัวที่สุดหรือไม่ อยู่กับเราต่อไป เพราะเราจะพาคุณเจาะลึกทุกรายละเอียดของการกลับมาที่น่าตื่นเต้นที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของ Honda บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม สาม โฉมใหม่ปี สองพันยี่สิบหก ได้เปิดตัวแล้ว และครั้งนี้มันได้ยกระดับขีดจำกัดของสมรรถนะดีไซน์ และเทคโนโลยีจนทำให้คนรักรถต้องตะลึงด้วยรูปลักษณ์ภายนอกที่ดุดันตัวถังที่กว้างขึ้น กระจังหน้าไต่คู่ดีไซน์บึกบึน และไฟหน้าเลดสุดล้ำ ทำให้ เอ็ม สาม คันนี้ดูพร้อมลุยในสนามแข่งทุกเส้นทางแต่ยังคงความสง่างามในแบบฉบับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ภายในห้องโดยสารผสมผสานความหรูหรากับ ดี เอ็น เอ Motorsport ได้อย่างลงตัวด้วยวัสดุพรีเมียมเบาะสปอร์ตดีไซน์โอบกระชับแสงไฟ ambient สุดหรูและหน้าจอโค้งดิจิทัล รุ่นล่าสุดที่ทำงานร่วมกับระบบไวเรลเจเนเรชันใหม่ที่ควบคุมได้เพียงปลายนิ้วสัมผัสใต้ฝากระโปรงคาดว่าจะมาพร้อมเครื่องยนต์ หก สูบเรียงเทอร์โบคู่ที่ทรงพลังยิ่งกว่าเดิมเสริมด้วยระบบไฮบริดเพื่อแรงบิดที่ตอบสนองทันใจและอัตราเร่งสุดเร้าใจระบบกันสะเทือนที่ปรับจูนมาอย่างแม่นยำและระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่ช่วยให้ยึดเกาะถนนและควบคุมได้เฉียบคมในทุกสถานการณ์นี่ไม่ใช่แค่รถที่เร็วแต่ยังชาญฉลาดมาพร้อมระบบช่วยขับขี่ขั้นสูงโหมดการขับที่ปรับแต่งได้และฟีเจอร์สำหรับสนามแข่งที่ช่วยให้คุณปลดปล่อยศักยภาพได้อย่างมั่นใจจุดที่ทำให้ เอ็ม สาม รุ่นนี้พิเศษจริงๆคือการรักษาตำนานแห่งมอเตอร์สปอร์ตไว้ขณะเดียวกันก็พัฒนาไปสู่การเป็นไอคอนแห่งสมรรถนะที่ยั่งยืนในอนาคตนี่ไม่ใช่แค่รถยนต์แต่มันคือสัญลักษณ์ของความเร็วพลังและนวัตกรรมในหนึ่งเดียวแล้วคุณคิดว่า บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม สาม ปี สองพันยี่สิบหก คือที่สุดของรถสปอร์ตซีดานที่ถูกนิยามใหม่สำหรับยุคสมัยใหม่นี้หรือไม่อยู่กับเราต่อเพราะเราจะพาคุณไปเจาะลึกทุก detail ที่ทำให้ เอ็ม สาม คันนี้เป็นหนึ่งในรถสมรรถนะที่เร้าใจที่สุดแห่งทศวรรษ Dodge Viper ปี สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดกลับมาแล้ว พร้อมคำรามสะเทือนถนนและสนามแข่ง เพื่อย้ำให้โลกรู้ว่าทำไมมันถึงยังคงเป็นหนึ่งในชื่อที่น่าหวาดเกรงที่สุดของวงการสมรรถนะอเมริกัน ด้วยฝากระโปรงหน้ายาวฐานล้อกว้างเส้นสายสัดส่วนที่โค้งมนและบึกบึนทำให้ไวเปอร์รุ่นใหม่นี้ดูดุดัน และลู่ลมยิ่งกว่าที่เคยแค่เพียงปรากฏตัวก็เรียกสายตาทุกคู่ ได้ทันทีภายในห้องโดยสารถูกออกแบบมาเพื่อคนขับ โดยเฉพาะใช้วัสดุตกแต่งแบบ racing คุณภาพสูงเบาะนั่ง bucket seat ทรงลึกแผงหน้าปัดดิจิทัลแบบสปอร์ต และระบบอินโฟเทนเมนต์ล้ำสมัยที่ผสานเข้ากับบรรยากาศดิบๆ ที่เป็นเอกลักษณ์ของไวเปอร์ได้อย่างลงตัวใต้ฝากระโปรงมีข่าวลือว่า Dodge จะปล่อยพลังจากเครื่องยนต์ วี สิบ แบบไร้เทอร์โบหรือ วี แปด twin turbo กำลังสูงที่สามารถปล่อยแรงม้าอันสถานโลก พร้อมอัตราเร่งที่ร้อนแรงบวกกับการปรับจูนช่วงล่าง และระบบควบคุมให้แม่นยำ ทั้งในสนามและบนท้องถนนแต่นี่ไม่ใช่แค่พลังดิบเพียงอย่างเดียว Viper สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมแอโรไดนามิกขั้นสูงโครงสร้างน้ำหนักเบา และเทคโนโลยีความปลอดภัยสมัยใหม่ แสดงให้เห็นว่า Dodge กำลังผสานความดุดันเข้ากับวิศวกรรมที่ล้ำหน้าได้อย่างลงตัวนี่ ไม่ใช่แค่ซูเปอร์คาร์แต่มันคือไอคอนของอเมริกันที่เกิดใหม่ ดูเดือดดิบและสร้างมาเพื่อปลุกเร้าในแบบที่มีเพียงไวเปอร์เท่านั้นทำได้แล้วคุณคิดว่า Dodge Viper สองพันยี่สิบหก คือการกลับมาที่จะทวงบัลลังก์ราชาแห่งกล้ามเนื้ออเมริกันหรือไม่ อยู่กับเราเพราะเรากำลังจะพาคุณไปเจาะลึกทุกรายละเอียดที่ทำให้เจ้าสัตว์ร้ายคันนี้กลายเป็นตำนานที่ไม่มีวันถูกลืม ขอบคุณทุกคนที่รับชมวิดีโอนี้นะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม และกด subscribe ช่อง YouTube Axis Auto ของผมเพื่อไม่พลาดรถหรูรุ่นใหม่ๆ ที่กำลังจะเปิดตัวพร้อมทั้งกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ รถยนต์ที่กำลังจะมาถึงส่องแสงแวววาว